สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Premiere Pond นะครับผม เราอยู่กันในเกม Megaman Zero นะครับผม part ที่สี่ครับผม เอ่อจาก part ที่แล้วเนี่ยเราเรียกว่าได้ทำไปสองภารกิจครับผมไม่ต้องเป็นสามดิเอ่อภารกิจแรกก็คือไปบุกยึดโรงงานเพื่อเอา Energy กลับมาใช้ที่ฐานเราครับผมกับภารกิจสองก็คือไปช่วยเหลือทีมของโคบอลที่ เผชิญหน้ากับหนึ่งในสี่เขาเรียกว่าผู้พิทักษ์ของมาสเตอร์เอ็กซ์ครับผมก็คือชื่อฮาเปียครับผมซึ่งก็เราจัดการมาแล้ว แล้วก็ภารกิจสุดท้ายคือภารกิจที่สามก็คือ เป็นมันมีเอ่อ เรียกว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ย กำลังมาทำลายฐานทัพเรานะครับผมเราก็จัดการทำลายไอ้เครื่องจักรนั้นเรียบร้อยครับผมมา ต่อกันที่ภารกิจต่อไปเลยฮะมา Begin the mission นะฮะ อ่าภารกิจแรกผมข้ามไปก่อนมีภารกิจใหม่ไหมโอเคมี มีภารกิจปกป้องโรงงานนะครับผมน่าจะเป็นโรงงานที่เราไปเอาพลังงานมานะฮะ งั้นเรานี่ก่อนนะไฟล์ Hidden Base ก็คือตามหาฐานทัพลับนะครับผม เออพวกเราได้รับข้อมูลมาว่ามี ฐานทัพลับของศัตรูอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่ทะเลทรายนะครับผม โอเค แล้วก็เหมือนมี Reploid อยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ่อพวกเราพยายามจะหาสถานที่แล้วแต่ว่า เหมือนไอสถานที่ที่นั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันถูกมันถูกซ่อนอยู่ฮะหา location ไม่เจอ พวกเราต้องช่วยพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะแสดงว่ามี Reploid เนี่ย ติดอยู่ที่ใต้ฐานทัพลับนะฮะ เขาบอกว่าเออเธอจะช่วยหาฐานทัพลับ ให้พวกเราไหม มันต้องอยู่ในสักที่หนึ่งของทะเลทรายแน่นอนครับผมโอเค รับจ้ามา เออฉันฉันรอเธออยู่นะซีโร่โอเคจ้า มาทะเลทรายแล้วนะฮะ นี่แน่ นี่แน่เจองูอีกแล้วเจองูกระเหยี่ยวอีกแล้ว นี่แน่ อุ๊ยโดนเลยกู อุ๊ย มีอูฐด้วยรอบนี้มีอูฐมาเพิ่ม กลับด้านล่างโอเคมีแมลงมีแมลง อ๋อมีฐานทัพเปิดโอเคตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ พวกเราได้รับข้อมูลมาว่ามี ศัตรูอยู่แถวๆนี้ เอ่อ ประมาณประมาณว่าให้ให้เราไปฐานทัพลับนั่นเลยฮะ อ้าว เอ่อมันน่าจะเป็นกับดักฮะ รอเดี๋ยวนะเดี๋ยว ฉันช่วยปลดมันให้ โอเคปลดล็อกกับดักเรียบร้อยนี่ฮะปีกป้องกันหนามปกติตรงนี้จะมีหนามนะฮะ สบายฮะ เล่นสบาย โอเค ปึ๊บโอเคฟันไป ยิงไป นี่แน่ฟันทิ้ง นี่ท่านี้มันสะดวกงี้นี่เองมันสะดวกงี้นี่เอง ยิงไปฮะมาไอหินร่วงมานี่แน่ฟันไป อุ้ย จังหวะจังหวะไม่ได้นะฮะ ปึ๊บโอเคเป็นน้ำแข็งฮะ อุ้ย โดนอย่างเงี้ยกู ปึ๊บฟันฟัน ฟันไปโอเค อุ้ยโดนตลอด โอเคได้เซเบอร์เอลมากับเลือดนะฮะ โอ้ยได้ตัวหลักนะครับผมก็คือบอกว่าจะช่วย เพิ่มพลังป้องกันให้เรานะโอเคไปดูด้านหลังซิมีอะไรเปล่า ไป ด้วยความเร็วแสงนะฮะด้วยความเร็วแสง ไปเลยไปเลยโอเคมีเลือดกับเขาเรียกว่าชีวิตนะฮะ อ่านี่แน่พังทิ้ง ไหนบันได อุ้ย หลบก่อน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  ปึ๊บ อันแน่มีประตู เอ่อนี่จะเป็นฐานทัพลับ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะปลดล็อกให้โอเค เรียบร้อยครับปลดล็อกก็เรียบร้อยโอเค stay alert ก็คือระวังตัวด้วย ดูฝั่งนี้ก่อนดิ อ๋อนี่ไงพวกเราโดนจับอยู่ โอเค ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือฉันนะเอ่อยังมี Reploid อีกหกคนที่ ถูกขังอยู่ที่นี่นะฮะโอเค เดี๋ยวฉันจะไปเขาเรียกว่า เหมือนไปเขาเรียกว่าไปดักปล้นนะฮะ hijack ก็คือไปไปขโมยเหมือนแบบ น่าจะยานพาหนะอะไรทุกอย่างผมเพื่อหลบหนีโอเคได้โปรดช่วยคนอื่นๆด้วย เดี๋ยวฉันจะรออยู่ที่ หน้า hangar เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นห้องห้องเครื่องบินนะโอเค ไป ช่วยเหลือได้หนึ่งคนแล้วต้องช่วยเหลืออีกหกคนนะฮะ ดูฝั่งนี้ก่อน โอเคมา โอเคได้โปรดช่วยเหลือคนอื่นๆด้วย ได้เลยครับท่าน ไปฮะ ชั้นแรกเคลียร์ชั้นสองมาฝั่งฝั่งนี้อะไร เอ่อ ฉันคาดว่าน่าจะเป็นประตูไปที่ไหนสักที่หนึ่งครับผมอ่าตอนนี้เปิดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามัน โอ้โหถูกป้องกันไว้แน่นหนานะโอเคแปลว่าเขายังไม่เราไปตรงนี้นะอุ๊ย ชิบหาย เรียกว่ามีโอ้โหมี แบบนะแบบนะมีตัวตรวจตานี่ว่า เราต้องใช้ปืนยิงนะ ต้องไล่ไปฮะต้องใช้ปืนยิงไล่ไป เช็คเช็คชั้นนี้ก่อนดีกว่า ไล่ยิงไปก่อนนะฮะโอเค มีไหมไม่มีแล้วโอเค อุ้ยอุ้ยเกือบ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  มีตัวตรวจตานี่เดี๋ยวก่อน โอเคขอบคุณมาก จ้า ไป ปึ๊บระวังต้องระวังตัวตรวจตานะฮะ ไม่งั้นน่าน่าจะวุ่นนะ น่าน่าจะยาว ยิงไปโอเค อันแน่ อันแน่ มีหลอกมีหลอก ไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น โอเค นี่เพื่อนเรามา เออขอบขอบคุณนายมากยังเหลือ อีกสามคนนะฮะที่ถูกขังอยู่ที่นี่โอเค มัน จับพวกเรามาไว้ อืมอืมอืมจับพวกเรามาไว้เหรอ โอเคฉันมีอิสระแล้วขอบคุณมาก ไปไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปตัวตาฝั่งนู้นดี นี่ฟันฟันทิ้ง อันแน่ ที่ผมปล่อยออกมาแปลว่าอาจแบบอาจจะมีแบบไซเบอร์เอลอะไรครับผม ไปก่อนนะนี่มีแน่นอนมีแน่นอน ฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่ายิงไปก่อน โอเคมีตัวประกัน อ่าเหลืออีกหนึ่งคนที่ติดอยู่ที่นี่โชคดีนะ โอ้ยภารกิจนี้ยาวฮะยาวยาว ยิงไปยิงไป โอเคแปลว่าคนสุดท้ายแล้ววะ เอ่อ นายช่วยเหลือพวกเราหมดแล้วหรือยังโอ้เยี่ยมไปเลยขอบคุณมากที่ช่วยเหลือพวกเราโอเคแปลว่าครบครบคนแล้วนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย บอสด่านนี้มันแพ้ไฟนะฮะอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบ เกือบแล้วเกือบแล้วด้านบน มีหลอกแน่นอน มีไซเบลหรือเปล่าผมอยากได้ไซเบล ไม่มีนะฮะ โอเค เอ่อขอบคุณที่เอ้ยขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกเราทั้งหมดนะฮะแต่ มันยังไม่จบหรอกนะ เอ่อบอสเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันคุ้มกันใน โรงเครื่องบินอยู่นะฮะ อยู่ด้านในนี้ครับผมพวกเรา ไม่มีทางเลือกนอกจาก จัดการพวกมัน เราจะ เขาเรียกว่าทำภารกิจต่อไม่ได้ถ้าไม่มีนายนะฮะโอเคซีโร่ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยได้จ้าจัดไป ห้องบอสฮะมา เอ่อโชคดีนะซีโร่โอเคจ้าเซล โอ้โห อืม แก น่าจะเป็นซีโร่สินะ เก่งมากที่มาไกลได้ขนาดนี้ แต่ การผจญภัยของแกจะต้องจบลงอยู่ที่นี่ข้าชื่อบิสแซก ซองกรอฟ เป็นนักรบที่เก่งที่สุดของท่านลิวทาน หนึ่งในผู้พิทักษ์นะฮะ โอเค แกไม่มีทางชนะฉันได้ พร้อมหรือยัง ไอ้กระทิง ไอ้กระทิง อุ้ย เปิดมาใช้อุ้ยหลบ นี่เผา ปึ๊บ เผา เผา อุ้ย อุ้ย โดนแช่แข็ง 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 เผาไว้ก่อน แช่แข็งเรานะ มันแช่แข็งเรา นี่ โอ้โห ชนะง่ายชิบหายเลยตรงนี้ ภารกิจนานแต่บอสยังกาก Mission complete นะจ๊ะ เออ ฉัน ฉันเนี่ยคือซีโร่ ฉันจะกลับ ไปที่ฐานพร้อมกับทุกๆคนนะฮะ โอเค เซลนะฮะ รับทราบ แล้วก็อย่าลืมเอาชิปน้ำแข็งกลับไปด้วย เออฉันรอนายกลับมาอยู่นะซีโร่ โอเค จ้า ไอชิปนะฮะ เรียบร้อย อ่า ซีโร่ ขอบคุณเธอมากเลยนะ เอ่อ Reploid ทั้งเจ็ดคนเนี่ย เขาเรียกว่าปลอดภัยแล้ว แค่คำขอบคุณก็ยังไม่พอเลยนะฮะ เอ่อ รู้ รู้อะไรไหม มา experiment ลืม ผมลืมอีกแล้วนะ สับแป๊บนึงนะ experiment experiment อ่า อ๋อ การทดลอง รู้ไหมว่าการ ทดลองของประมาณว่ากำลัง กำลังไปได้สวยนะผม ประมาณว่าหนึ่ง หนึ่งในสิ่งที่เราทำให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือเหมือนประมาณว่าแบบสร้างพลังงานนะฮะ เหมือนประมาณว่าสร้างพลังงานทดแทนอะไรสักอย่างนี่แหละ ประมาณว่าเราพยายามหาที่ที่เขาเรียกว่า จะมีชีวิตแบบให้มีความสุขครับผม สักที่หนึ่งที่ปราศจากศัตรูไม่มีพวกนีโออาคาเดอาคาเดียนะครับผมนีโออาคาเดีย อ๋อแปลว่าศัตรูตอนนี้ที่เราสู้อยู่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า ชื่อนีโออาคาเดียนะครับผม เออพวกเราอยากอยู่ในที่ที่สงบสุขปราศจากเขาเรียกว่าไอความโกลาหลอะไรเงี้ยครับผม ปราศจากการไล่ล่าแบบอยู่ด้วยกันแบบอย่างอบอุ่นและมีความสุขอะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย เธอจะมากับเราไหมซีโร่โอเคถามเรานะ อีกภารกิจหนึ่งแล้วกันมา Begin Mission นะผมขอดูก่อน มาดวลกันที่ทะเลทรายกัน อ่าเหมือนพวกเราได้รับรายงานมาว่ามีศัตรู อยู่ที่อ่าทะเลทรายนะครับผม ตอนนี้พวกเขายังไม่เริ่มโจมตีครับผมแต่ว่าเหมือนแบบ ศัตรูมันค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนนี้ทหารของเราก็ได้เขาเรียกว่า ตั้งบาเรียไว้แล้ว เพื่อเตรียมรับการป้องป้องกันนะครับผมจากศัตรูที่จะโจมตีนะครับผมแต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับผม ถ้านายไม่ว่าอะไรช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมโอเค แปลว่าศัตรูเนี่ยมันยกทัพมาจาก ฝั่งทะเลทรายนะผมจะเข้ามาด้านหน้าเรา เอ่อ พวกเรามีปัญหาแล้วซีโร่ เอ้าศัตรูกำลัง เข้ามาครับผม เป็นกลุ่มขนาดใหญ่ซะด้วย เอ่อพวกเรา ตั้งเขาเรียกว่า defense เสร็จเรียบร้อยก็คือป้องกันเสร็จเสร็จแล้ว นายช่วย ไปทำลายทัพหลักให้หน่อยโอเคจ้า อ่าอัพโอ้โหแป๊บนึงนะ สับ สับผมไม่คุ้นอีกแล้ว อัพ โคชิ่ง อ๋อใกล้เข้ามาแล้วแปลว่าศัตรูใกล้เข้ามาแล้ว เอ่อซีโร่ ได้โปรดช่วยดูแลพวกเขาด้วยโอเคได้จ้า เราต้องไปเป็นทัพหน้านะฮะ พวกทหารนี่ก็คือทัพหลัง นี่ฮะไอพวกนีโออาคาเดีย ดูชื่อมันแล้วอุ๊ยจะพุ่งไปฟันฮะ อุ๊ย ฟันมันไม่ตายเว้ย ไอพวก อืมทำลายทำลายไปซะทำลายไปซะ นี่แน่ อืมปูดเหรอปูดเหรอ ฮะฮะอืมทำลายไป ทำลายไปฮะ ศัตรูเยอะมากนะฮะ ศัตรูเยอะมากแต่เราก็ต้องสู้นะนี่อุ๊ย อ่าได้ไซเบอร์เอลมาตัวไหนอีกอ่ะ ตัวหลักหรือเปล่าไม่ใช่นะ นี่ฟันไป ไปจากด้านบนน่าจะปลอดภัยกว่า นะเดี๋ยวนะนะ โอเคฟันไป เจอใครก่อนดีกว่ารอบเนี้ย นี่ไงฟันไปจากจากด้านล่างก็ได้ ด้านล่างก็ได้ฟันไปพวกไอ้พวกนีโอคาเดีย อืมอุ้ยอืม ฟันไปฮะ นี่แน่ ฟันไป อุ้ย อืมฟันไป อุ้ย ยิงยิงยิงลำแสงใส่ยิงลำแสงใส่ ไม่ห่วงฮะเลือดเราไม่ห่วงอุ้ย สู้ไปฮะสู้ไปต่อต่อสู้เพื่อสันติสุขนะผมเพื่ออิสรภาพนะ ลุยครับลุย อุ้ยอืม โอเค อ่า เหมือนน่าจะเป็น เครื่องบินของอันนี้ครับผมฝั่งศัตรูนะฮะ อุ๊ย อืม เยอะจริงนะ เยอะจริงนะ อุ๊ย เยอะจริงนะ อุ๊ย อืม พังไป พังไป นี่แน่ พังไป อันนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ดูเนี่ย น่าจะใช้สายฟ้ามั้ง ปึ๊บ อ่า รถ ขนส่ง ไอ้พวกของศัตรูนะครับผม กำลังใกล้เข้ามานะฮะ ระวังตัวด้วยซีโร่ ดูซิใครมา อ่า ไอตัว อ่า ได้ยินมา ได้ยินมาว่ามีเขาเรียกว่าเหมือนแบบ Highly Skill มีไอ้พวกคนเก่งๆอยู่ที่ กองกำลังต่อต้านด้วย อ่า expect แปลว่าอะไรวะ นะฮะ ขออนุญาตแปลนะฮะ แป๊บนึงฮะ expect ไอ้ตัวนี้มันดูตัวใหญ่เว้ยเฮ้ย expect expect นะฮะ แป๊บนึงนะฮะ อืม แต่ฉันก็ไม่เคยคาดหวังว่า เหมือนว่าแกจะเก่งไงนะ You are amazing แก แกนี่มันเยี่ยมจริงๆ ดูซิจะทำให้ ฉันออกกำลังได้แค่ไหน ฉันชื่อเฟอร์เนีย แปลว่าหนึ่ง หนึ่งในอันนี้ครับผม หนึ่งในผู้พิทักษ์นะฮะ โอเค หนึ่งในการเดียนของมาสเตอร์เอ็ก โอเค อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลบไปละไอ้หนู ก่อนจะบอกใครไอ้หนูเนี่ย อุ๊ย พี่มีชีวิตมาเป็นร้อย ก่อนเองเป็นร้อย ร้อยปีเอง เองเนี่ยมันตัวยุคใหม่แล้ว เข้า เข้าใจไหมไอ้ ไอ้หนู คนที่เป็นไอ้หนูก็คือแก อุ๊ย อืม อื้อหือ นี่ คนที่เป็นไอ้หนูว่ามันแกตั้งหาก หอบเลยฮะ หอบเลย เออ ฉันไม่คิดว่า โอ้โห จะเหนื่อยขนาดนี้ ฉันจะปล่อยให้แกมีชีวิต อยู่ไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ อย่าเพิ่งไปแพ้ใคร ใครอีกจนกว่าแกจะกลับมาสู้กับฉันอีกรอบหนึ่ง ลาก่อน โอเค เก็บมา เซเบอร์เอล เอาว่ะ อ่า ขอบคุณเธอมาก ซีโร่ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าฐานของเราเนี่ยมันเกิดแตกพ่ายขึ้นมาก็ คงไม่อยู่ถึงจนตอนนี้ฮะ เอ่อจนตอนนี้ฉัน ไม่อยากไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะสามารถจัดการกับ ศัตรูจำนวนขนาดนั้นได้ครับผม เธอนี่คือเขาเรียกว่าเป็น Legendary Hero ก็คือเป็นฮีโร่ในตำนานจริงๆนะฮะ โอเคครับโอ้โห part นี้ก็ค่อนข้างดูเดือด พอสมควรเหมือนกันนะผมก็คือ โอ้โหไปเจอครับเขาเรียกว่าหนึ่งใน Guardian นะผมก็คือเขาเรียกว่าชื่อเฟอร์เนียครับผม ใช้น่าจะใช้ไฟนะฮะก็ เก่งใช้ได้เหมือนกันนะฮะแต่ ไม่น่าสู้ไอตัวสีเขียวได้ตัวสีเขียวมัน มันดูบินมันดูมีลูกเล่นเยอะกว่านะผม แสดงว่า Guardian ตอนนี้เราเจอสองนะครับผม แล้วก็มัน ต้องมีอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเหมือน มันบอกบอกว่าไอตัวนั้นนะไอตัวไอตัวควายไบซันนะมันบอกว่า มันเป็นหนึ่ง มันเป็นลูกน้องของคนที่ชื่อเรวทานะครับผมแปลว่าต้องมี Guardian อย่างต่ำนะอย่างต่ำนะอีกคนหนึ่งแน่นอนฮะโอเคครับยังไงเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้ากันสำหรับเกม Megaman Zero นะครับผม ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่อง PREMIERE POND ให้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะจ้าวัยรุ่น